ที่ได้รับแจ้งเหตุบอกว่ามันเป็นที่บริเวณหน้าศูนย์การค้าสำเพ็งเมืองคอนแถวแถวถนนพัฒนากรครูขวางฮะในพื้นที่ตำบลในเมืองมันจะมีภาพตอนเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปในที่เกิดเหตุแล้วเบื้องต้นเนี่ยคุณผู้ชมเห็นสภาพร้านใช่ไหมฮะกระจัดกระจายฮะแล้วบอกเหตุการณ์นี้มีมือปืนเข้ามาภายในร้าน
ค่ะ
แล้วก็ใช้อาวุธปืนเข้ามายิงคนนั่งกินเหล้าอยู่ในร้านตายหนึ่งศพเจ็บสองคนนะคุณผู้ชมเปิดภาพกล้องวงจรปิดขึ้นมาเลยมันจะมีภาพกล้องวงจรปิดวินาทีที่เห็นคนก่อเหตุบุกเข้ามาภายในร้านหลังจากนั้นก็เข้าไปกระหน่ำยิงอันนี้จะได้ยินเสียงปืนก่อนเจ็ดนัดฮะ วง ตัวเหมือนเพื่อนเห็นปะ คุณผู้ชมฮะแล้วหลังจากนั้นมันจะมีภาพกล้องวงจรปิดวินาทีที่เห็นณตอนเกิดเหตุอันนี้ชาวบ้านเขางงกันว่าเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมเห็นชื่ออภิเดชไหมฮะ
ค่ะ
อภิเดชคือคนก่อเหตุคนก่อเหตุมันเข้ามาในร้านเสร็จสับปุ๊บมันหยิบเก้าอี้แล้วฟาดไปที่คนตายแก๊งคนตายมาสามคนคนก่อเหตุก็มาสามคน
ค่ะ
กล้องจะเห็นอภิเดชพอเขาเอาเก้าอี้ฟาดเสร็จชักปืนออกมาแล้วกระหน่ำยิงหลังจากนั้นเพื่อนอีกคนหนึ่งไปช่วยกระทืบคนเจ็บอีกฮะ โอ้คุณผู้ชมเห็นไหมฮะการยิงคือยิงแบบเผาขนมากแล้วนี่กลางเมืองนครนะฮะ นครศรีธรรมราชทำไมดุขนาดนี้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ยช่วงคืนที่ผ่านมาฮะคุณผู้ชมสามคนที่เสียชีวิตในที่เกิดเหตุเองเดี๋ยวดูควบคู่กันไปหน่อยฮะคนแรกเลยตอนเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปเนี่ยไปตรวจสอบก็คือคนที่ถูกกระหน่ำยิงเห็นอภิเดชยิงใช่ไหมคนที่ชื่อก้องเกียรติอยู่ฝั่งซ้ายเนี่ยที่เขายิงหนึ่งยิงสองแล้วก็ยิงซ้ำอีก คุณผู้ชมเห็นใช่ไหม กระสุนเนี่ย ฝังเข้าไปที่บริเวณศีรษะคุณก้องเกียรติ
ค่ะ
สี่สิบสี่ ปีเสียชีวิตนะฮะ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบต่อคุณผู้ชมเห็นขวามือในกล้องใช่ไหมคนที่ชื่อว่าสายันคนนี้ถูกยิงเข้าไปที่บริเวณร่างกายกระสุนเข้าที่หน้าท้องเจ็บสาหัสฮะหลังจากถูกยิงมันยังมีการให้เพื่อนมันกระทืบกระทืบกระทืบ แล้วเดินออกจากร้านไปแบบสบายใจ
ค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งคนที่มาเที่ยวที่ร้านนี้ด้วยชื่อว่าคุณชัยวุฒิ
ค่ะ
บาดเจ็บเหมือนกันถูกยิงเข้าที่บริเวณหน้าอกฮะ ที่เองมีการนำตัวคนเจ็บถูกส่งโรงพยาบาลทั้งหมด คุณผู้ชมฮะ เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยเบื้องต้นวันนี้ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบปรากฏเราไปได้ภาพกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมนอกจากวินาทีที่เห็นว่าตัวคนก่อเหตุเนี่ยมันเข้ามากระหน่ำยิงแบบดุเดือดขนาดนี้แล้วมันยังมีวินาทีก่อนที่มันจะมาก่อเหตุถูกไหมขับกระบะมาหนึ่งคันแล้วมอเตอร์ไซค์ตามมาอีกสองคันคุณผู้ชมลองดูหน่อยฮะกล้องวงจรปิดที่จะเห็นวินาทีตอนที่คนร้ายก่อนจะลงมือสังหารนี่อภิเดชมาแล้วฮะ
ค่ะคือคือตัวของอภิเดชนะคะขับกระบะสีขาวเข้ามาก่อนค่ะแป๊บเดียวเท่านั้นค่ะไม่กี่วินาทีต่อไปมอเตอร์ไซค์ของแก๊งที่ร่วมก่อเหตุก็ขี่เข้ามาเข้ามากันสองคันด้วยกันนะคะหลังจากขับเข้ามาภายในบริเวณหน้าร้านเนี่ยไม่ถึงสองนาทีค่ะทั้งหมดก็ขับออกไปในเวลาไล่เลี่ยกันเนี่ยค่ะอภิเดชออกไปละแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปหลังจากนั้นเพื่อนที่มาร่วมก่อเหตุที่ขี่มอเตอร์ไซค์ก็ออกมาเลี้ยวขวาไปค่ะ
นี่ฮะ
และนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่ง
อีกมุมหนึ่งบันทึกภาพไว้ได้เช่นเดียวกันแล้วล่าสุดต้องแจ้งให้ผู้ชมทราบว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจมีการออกหมายจับแล้วถามว่าการก่อเหตุที่มันอุกอาจขนาดนี้กล้องนี้สำคัญยังไงคุณผู้ชมฮะมันใช้เวลาก่อเหตุสองนาทีเท่านั้น
อีกมุมหนึ่ง ค่ะ ค่ะ
รัวเจ็ดนัดฆ่าหนึ่งคน
อืม
แล้วสองคนปางตายคุณผู้ชมลองดูผังนี้ขวามือที่เราขึ้นให้ผู้ชมดู อภิเดชคือคนก่อเหตุแล้วกลุ่มแก๊งเนี้ยเขารู้กันว่าแก๊งตามารอีกสองคนตอนนี้ยังไม่รู้ชื่อตำรวจกำลังติดตามตัวแต่อภิเดชมือปืนเนี่ยตอนนี้ถูกออกหมายจับแล้วตามข้อมูลบอกว่าเขาเป็นหุ้นส่วนของร้านนี้แหละแฟนก็เป็นหุ้นส่วนของร้านนี้ชื่อว่าเอ๋แล้วปมการก่อเหตุที่ตายหนึ่งศพเจ็บสองคนเนี่ยเขาอ้างนะฮะอันนี้เป็นคำกล่าวอ้างเฉยๆระหว่างที่มีการสอบปากคำพยานในร้านอ้างว่าฝั่งของคนตายมีการไปเหมือนแซวตัวคุณเอ๋
ค่ะ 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 อืม
เอ๋ก็เลยโทรศัพท์ไปฟ้องผัวผัวก็เลยมาจากไหนไม่รู้พร้อมกับอาวุธปืน
ค่ะ
และเอาปืนเข้ามากระหน่ำยิงแล้วบอกเหตุนี้ไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกก่อนหน้านี้กลุ่มคนตายก็เคยแซวเอ๋มาก่อนหน้านี้แล้ว
อืม
แล้วมาลงมือสังหารเลยในคืนก่อนจะสงกรานต์แบบนี้คุณผู้ชมฮะล่าสุดผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปเราได้มีโอกาสได้พูดคุยกับภรรยาหนึ่งในคนเจ็บก็คือภรรยาของคุณชัยวุฒิขวามือตามผังเห็นใช่ไหมฮะวันนี้เองเนี่ยภรรยาของชัยวุฒิเล่าให้ผู้สื่อข่าวเราฟังบอกว่าช่วงที่เกิดเหตุเองเนี่ยตอนนั้นเนี่ยไม่ทราบจริงๆว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เอาตรงๆนะสามีเองเนี่ยไม่ได้ไปมีเรื่องกับใครเขาออกจากบ้านไปเมื่อคืนไม่รู้ว่าไปไหนแต่รู้ว่าออกไปกับกลุ่มเพื่อนแล้วมีคนโทรมาแจ้งว่าผัวถูกยิงถ้าภาพตามกล้องวงจรปิดเนี่ยในวงจรปิดมันอาจจะไม่เห็นคุณชัยวุฒิแต่เขาบอกเห็นความเหี้ยมโหดของคนร้ายเนี่ยมันโหดเหลือเกินเก้าอี้ฟาดและยังยิงซ้ำอีก
ค่ะ
ก็ปกติแล้วค่ะ
ปลอดภัยแล้วแกถูกยิงตรงไหนครับ
ปลอดภัยแล้ว ที่หน้าอก
หน้าอกกี่
ช่วงหน้าอก
กี่นัดครับ
นัดเดียว
นัดเดียว
ค่ะ
ตอนนี้อาการปลอดภัยแล้ว
ค่ะ
เรื่องเมื่อวานเมื่อวานแกไปเที่ยวที่ไหนยังไงครับ
ก็
แกได้บอกไว้ไหม
เมื่อคืนน่ะก็ก็ไปเที่ยวที่ร้านอาหารนั้น
ไปกันกี่คนครับเมื่อวาน
ไปกันสามคนนะ
อ๋อสามคน
ค่ะ
เที่ยวที่ร้าน
แต่พี่ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเขาเท่าไหร่นะ
อ๋อไปกันสามคนไม่ได้บอกพี่
ค่ะไม่ได้บอกอะไร
ปกติเวลาแกไปแล้วแกจะมีเรื่องแบบนี้ไหมฮะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
ค่ะ
อืมแล้ว เรื่องที่เกิดขึ้นนะครับคนก่อเหตุอะ ได้ถามพี่แฟนของพี่ไหมว่าเขาเคยมีเรื่องกันมาก่อนหรือ
เรื่องนี้พี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่าลูกก็อยู่ใน ค่ะ
เมื่อคืนได้คุยกับแกไหมครับแกพูดบอกอะไรเราบ้าง
ไม่ไม่ได้
ไม่ได้ยังไม่ได้พูดอะไรกันเลย
ค่ะ
อืม
ไม่เพราะปกติก็อยู่แบบต่างคนต่างอยู่อะเนาะ
ตอน วันนี้เรามาสภเรามาติดตาม
ค่ะ ค่ะ
คดี
ค่ะได้ลูกลูก คุณนั่งคอยลูกชาย
อืม
ลูกชายอยู่ก็
ชายเข้ามาสอบสวน
ค่ะ
อืม ตอน
คุณผู้ชมฮะ แล้ววันนี้ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปในที่เกิดเหตุด้วยสภาพที่เกิดเหตุนิดหนึ่งฮะ
ค่ะ
ตรงช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยเห็นบอกว่าข้าวของยังคงกระจัดกระจายอยู่เลยเห็นใช่ไหมซ้ายมือ
ค่ะ
แล้วดูคุณผู้ชมขวามือคือตอนก่อเหตุเมื่อคืนนี้จริงๆเนี่ยผู้สื่อข่าวเราไปได้ภาพกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งมาด้วยตรงเนี้ยจะได้ยินเสียงปืนถูกไหมเจ็ดนัดพอเสียงปืนดังเจ็ดนัดปุ๊บหลังจากนั้นไอ้คนร้ายมันเดินออกจากร้านแบบสบายใจแล้วขับรถแบบหนีออกไปอย่างรวดเร็วอะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะหนีไปแล้วแต่เชื่อว่าไม่พ้นมือเจ้าหน้าที่ตำรวจล่าสุดวันนี้เรามีโอกาสได้คุยกับคนที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยเขาอยู่แถวๆนั้นถูกไหมเขาเล่าว่าไงบ้างฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ตัวของคุณณรินทร์นะคะจริงๆแล้วคุณณรินทร์อยู่ในกล้องวงจรปิดตัวนี้ด้วยนะคะที่นั่งอยู่หน้าร้านนะคะคนที่ใส่เสื้อสีดำอ่ะ
อืม อ่าอ่าที่วิ่งแล้วน่ะ
แล้วพอใช่ค่ะวิ่งเข้าเข้าร้านตัวเองไปเลยนะตอนนั้นกำลังนั่งชิวๆอยู่หน้าร้านแล้วหลังจากนั้นเขาได้ยินเสียงปืนดังขึ้นต่อเนื่อง หกถึงเจ็ด นัดณตอนนั้นนะคะเขากลัวตายมากเลยนะคะเขาก็หนีไปซ่อนตัวแล้วไม่ออกมาจากร้านอีกเลยค่ะเขาบอกว่าเขาว่าเพิ่งจะเปิดร้านได้แค่ สองถึงสาม เดือนเท่านั้นแต่มาเจอเหตุการณ์แบบนี้เขาค่อนข้างที่จะกลัวไม่กล้าที่จะออกไปในตัวเมืองของนครศรีธรรมราชแล้วฟังเสียงของคุณนรินทร์ค่ะ
ประมาณ เอ่อห้าทุ่มได้ครับ
สี่ห้าทุ่มตอนนั้นเรานั่งทำอะไรกันอยู่ตรงนั้นเนี่ย
ใช่ครับ นั่งเล่นนั่งคุยกันครับเล่นเกมกันครับผม
จากนั้นยังไงต่อเสียงปืนดังมากไหม
ตอนแรกได้ยินเสียง ทะเลาะกันก่อนครับถึงก็สักแป๊บ ได้ยินเสียงปืนครับ ประมาณ
ตอนที่ได้ยินเสียงทะเลาะกันทะเลาะกันอะไร
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับผม ผมก็ได้ยินเสียงทะเลาะถึงผมก็หันไปมองถึงก็เขายิงอะไรครับ
ดังมากไปทะเลาะกันนานไหม
แป๊บเดียวครับ ตกใจเลยครับ
ใจ
ใช่ครับ
วิ่งเข้าร้านเลย
วิ่งเลยครับ
อืมและเหตุการณ์ตรงนั้นเป็นไงคนในร้านเขาวิ่งออกมาเลยไหมหรือยังไง
วิ่งออก
แล้วขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเองเนี่ยมีการออกหมายจับเป็นที่เรียบร้อยแจ้งข้อหาหนึ่งคนก่อนถูกไหมนี่คือโฉมหน้าโฉมตาของไอ้เจ้าคนก่อเหตุอภิเดชจิตมั่นอายุยี่สิบสี่ปีเป็นมือปืนแล้วนะ
ค่ะ
ข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นแล้วก็มีอาวุธปืนพกพาอาวุธปืนยิงอาวุธปืน อ่วมหมดฮะแล้วเชื่อว่าเดี๋ยวหนีไม่รอดวันนี้เราไปเจอกับครอบครัวคนตายมาด้วย
อืม ค่ะ
ถ้าดูผังนี้คู่กันไปคนตายหนึ่งศพที่ตายในที่เกิดเหตุชื่อว่าคุณก้องเกียรติอันนี้ให้ข้อมูลน่าสนใจเรามีโอกาสคุยกับพี่สาวของคนตายคำถามคือคุณเองเนี่ยฝั่งคนตายไปยุ่งกับน้องเอคือเมียชาวบ้านจริงหรือเปล่าวันนี้พี่กำลังจะขอความเป็นธรรมฮะคุณจิราพรถ้าดูตามภาพกล้องวงจรปิดแล้วเนี่ยตัวคุณจิราพรกำลังบอกแบบนี้ว่าฝั่งคุณก้องเกียรติก็เป็นคนมีหน้าที่การงานที่ดีแล้วสามคนในที่เกิดเหตุที่เจ็บแล้วก็ตายเนี่ยก็มีหน้าที่การงานที่ดีทั้งนั้น
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เขาจะไปก่อเหตุได้ยังไง
อืม
เป็นคนรักครอบครัวมีครอบครัวแล้วทั้งนั้นดังนั้นอยากจะให้มือปืนพูดความจริงแล้วออกมามอบตัว
น้องแกบอกว่าแกไปหาเพื่อนแค่นั้นเอง
ไปหาเพื่อนแต่ไม่ได้บอกว่าที่จะไปที่ไหนยังไง
อืม อืมใช่ค่ะอืม
ประมาณกี่โมงครับ
สี่สิบว่าเลย
ประมาณสี่อืม
พอปีมารู้อีกทีก็คือเขาโทรมาปีตีหนึ่งว่าตีหนึ่งแล้ว ว่ากองเกียรติทุกยิ่งค่ะแล้วก็ปีก็ไปโรงพยาบาลเลยไปตึงกะ เสียชีวิตแล้วก็ปิดซับเขา ปิดปากข้าวไว้แล้วค่ะไปตึงตึงเต็มก็ตกใจตกใจอะไรก็ตกใจมากเลยเพราะว่าตึง ปีตกใจเดินไม่รถเลยตกใจทำได้ไม่ถูกเลยตอนนั้นไม่มีเลยค่ะแกไม่มีเรื่องกับใครแกเป็นคนที่พูดพูดดีแรงดีนิสัยดีมากๆค่ะไม่เคยหยาบค่ะก็ไปนั่งกินเบียร์ชิวๆนั่งกินบ่ายๆใจเพราะว่าเลิกจากทำงานกันแบบนั้นเลยค่ะ
ผู้หญิงในร้านไม่จนเป็นเหตุ
อืมเป็นไปไม่ได้เลยค่ะ
เพราะอะไร
เพราะ แฟนเขาก็ยัง
คิดว่าคนอื่นไหมในกลุ่มนี้เวลาเมาแล้วมีแบบ
พี่ยังไม่รู้นะผมมันไม่อยู่ในเหตุการณ์บอกไม่ถูกว่าเกิดเรื่องอะไรนะแต่เลยมือคนคนไปมือสิบนิ้วไม่ใช่พาอะไรไปสักคนหนึ่งคนคนตั้งไปใส่ปลาไปต้องสามโรยกันนี่ปอกินกันเท็จเลยกะหุ้นกันเลยกะกลับบ้านกันแค่นั้นแต่เมื่อเขาก็ทำตามหน้าที่ของเขาอย่างเต็มที่เลยพี่นั่นนี่กับพี่ก็ว่าแล้วแต่เขาทำตามหน้าที่ของเขาเลยนะพอเราไปว่าอะไรคนละเราก็ไม่รู้เรื่องเขาเอง
นี่ฮะคุณผู้ชมนี่คือฝั่งคนสูญเสียอีกนิดหนึ่งก่อนจะจบเรื่องนี้ตอนนี้ตำรวจกำลังตามตัวคนก่อเหตุอยู่เพราะมือปืนหลังจากก่อเหตุเนี่ยถ้าดูตามวงจรปิดเต็มๆเลยฮะ
ค่ะ ค่ะ
มันหลบหนีออกจากพื้นที่แล้วถ้าเป็นไปได้เปิดภาพหน้าอภิเดชมาให้ควบคู่กันหน่อยอภิเดชตอนนี้ใครเจอหรือใครให้ที่หลบหนีแจ้งตำรวจนะฮะมีความผิดแล้วคุณผู้ชมดูฮะเราพยายามจะติดต่อไปยังตัวของน้องเอ๋ก็คือแฟนของอภิเดช
ใช่ค่ะ
ซึ่งเข้าใจว่าน่าจะเป็นสาวคนกลางที่ถูกผู้ชายมาหลีนั่นแหละ
ใช่ค่ะ
จริงไม่จริงเราไม่รู้แต่เธอเองมีการโพสต์อะไรไว้ฮะ
ค่ะ คือเธอโพสต์อะค่ะในสตอรี่ของ Facebook อะค่ะคุณผู้ชมมันเป็นภาพสีดำพื้นสีดำนะแล้วก็โพสต์ข้อความนะคะประมาณว่าไม่รับสายใครขอโทษนะคะขอขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงครับ นี่อันนี้ตัวของฝ่ายหญิงนะคะที่เขาโพสต์
ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงเขาไม่น่าห่วงเขาอยากจะตามตัวหนูมาถามว่าความจริงมันคืออะไร
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
แล้วผัวน้องอยู่ที่ไหนไปยิงเขาวงจรปิดมันชัดเจนเอาเป็นว่าจบเรื่องนี้ฮะ
อืม